ความสุขของท่านมีมากที่สังพสร้างได้ ท่านจะไปแลกเอาความชั่วเขามาไหม บางท่านเห็นกับตัวจริงๆไม่ใช่เป็นนักกรรมฐาน ไม่มีสติสัมปชัญญะนี่ ไปแย่งเอาความดีเข้ามาแล้วถีบเอาความชั่วให้เขาเอาความสุขแย่งความสุขเข้ามาคนยุคใหม่สมัยนี้มันจึงเลวลง แย่งความสุขและถีบความทุกข์ไปให้เขา น่าเวทนาอย่างน่าเสียดายมาก มีความหมายอย่างนั้น ท่านทั้งหลายงัวควายหายแล้วไปล้อมคอกไปป้องกัน ท่านจะตายอย่างเท่งทิ้งหน้าใจหายแต่ไม่ได้สร้างความดีตั้งแต่หนุ่มสาว ท่านจะไปค้าขายตอนตาบอดนะ ตอนแก่แล้วไปค้าขายท่านจะแย่ลงไปตายเท่งถึงโดยไม่รู้ตัว ขาดสติสัมปชัญญะตายแล้วท่านจะไปไหน ขอฝากท่านหนุ่มสาวว่าท่านเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมาเนี่ยที่กุฏิหลายราย ลูกไม่เรียนหนังสือ ลูกติดยาหมา ทำยังไงจะแก้ยังไง ร้อยละแปดสิบนะสถาบันโรงเรียนก็ครูขายสถาบันครอบครัวพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มาที่นี่มีปัญหามาก นี่แหละปัญหาเนี่ยน่าสงสาร ปัญหาแก้ไม่ยากถ้าท่านจะแก้ ท่านมีศรัทธาไหม มานั่งกรรมฐานมีศรัทธาไหม ไม่มีเลย ตามเขามา เขาลือกันมากมานั่งกรรมฐานแก้กรรม ไปฆ่าเขามาแล้วไปโกงทรัพย์สินพี่น้องมาแล้วก็นั่งแล้วหายหมด ไม่เป็นความจริง ท่านท่านปลูกศรัทธาสักตัวเดียวได้ไหม ให้เกิดศรัทธาแล้วเกิดความเลื่อมใสได้ไหม ไม่ต้องไปปลง มีความสามารถไหมปลูกศรัทธาให้มันขึ้นปลูกต้นไม้ให้มันงอกงามปลูกศรัทธาให้มันงอกงาม ท่านไม่มีศรัทธาท่านมานั่งทำไม พอเมื่อยหน่อยเลิกเลย นี่แหละไม่มีศรัทธา ใช้เวลาเป็นประโยชน์ต่อชีวิตหามีไหม เวลาล่วงโรยไปเปล่าปราศจากประโยชน์เวลาไม่มีค่าในชีวิต แต่ท่านมีปลูกศรัทธาเต็มที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะมีค่าในชีวิต ชีวิตท่านจะมีค่ามาก เวลาที่มันผ่านพ้นไปจะมีประโยชน์ต่อชีวิตที่มันเป็นอดีตไปแล้วที่ผ่านแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อโลกปัจจุบันนี้มากมาย อนาคตเราจะได้รู้ว่าเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยอย่าจับมั่นคำมันตายผิดหวังจะเสียใจต่อชีวิต น่าคิดตีความเนี้ย เพราะฉะนั้นการเจริญกรรมฐานมาตีความให้ใกล้ชิด ให้สนิทต่อความชั่วและความดีจะได้แก้ไขปัญหา ถ้าเราปลูกศรัทธาเชื่อมั่น ตายให้มันตาย ปวดหนอ ตายให้ตาย นี่เรียกว่าตัวศรัทธา ตัวศรัทธาตัวอดทน ศรัทธาแล้วต้องอดทนด้วยนะ อดทนแล้วต้องมีวิริยะความเพียรด้วยมันประกอบเนืองๆรับรองท่านได้ผลแน่